มายังยังมา
เอายังไม่เอา
มา
ขอยังเนี่ย
สี่สามสอง action ได้ได้
เก็บตะขบกินก่อนไหม
Fuck! Oh my god! Enemies everywhere! How, how are we gonna get out, man? I ไม่กินข้าวเหนียวมะม่วงสัตว์ เออ นั่นแหละ
มอง
คุณเหนื่อยจริง
เหนื่อยสัตว์เอาจริงเลยดีกว่า
Multi purpose vehicle to get out. Mayday! Mayday! Mayday!
What?
นี่สองคนรวมกันจะร้อยแล้วนะเนี่ย
ไม่ No! Driving? พิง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 อ๋อ รถหุ้มเกาะ Yes! Over there! Let's go!
เอาเลยนะ เอาเป็นเจ้าของกิจการนะละครอ่ะ ติดต่อมาบูเบอร์เนี่ย เหนื่อย
ไม่เอา ไม่เอานะเอาเป็นพวกเจ้าสัว
อ๋อ สัวแบบพูดน้อยๆ อะไรเงี้ย พูดเยอะๆก็ได้ไม่เป็นไร We can't get out. We can't get out anymore. Enemy surrounded. They've got tanks. They've got jets. They've got fucking Gatling gun. My God, how are we gonna get out, man? Ah! อะไรนะ
ใช้ความสามารถดูหน่อยดิ
สามคน ได้ เดี๋ยวให้น้ำแดง ขอบคุณมาก อะไรนะ คุยกับตัวเอง